กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการการให้คำปรึกษาแนะนำการปฏิบัติงาน และคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามข้อตกลงในการปฏิบัติงานในหน้าที่ในระยะเวลา 1 ปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 โดยมีนายวิทยา ทัศมี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีภารกิจหลักในการจัดการศึกษาและส่งเสริมให้ประชากรวัยเรียนทุกคนทุกกลุ่ม ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีความเสมอภาค และมีคุณภาพในเขตพื้นที่ 4 อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่ อำเภอหนองไผ่ อำเภอบึงสามพัน อำเภอวิเชียรบุรี และอำเภอศรีเทพ โรงเรียนในสังกัด 186 แห่ง ซึ่งมีโรงเรียนไปเรียนรวม 1 แห่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 3 คน บุคลากรในสำนักงาน 68 คน ผู้บริหารสถานศึกษาและครู 1,540 คน บุคลากรทางการศึกษา 382 คน นักเรียน 26,103 คน บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรมาตรฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ และมีความสุขอย่างยั่งยืน ผลรายงานในการให้คำปรึกษาแนะนำและการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ระยะเวลา 1 ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีดังนี้ นายวิทยา ทัศมี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ใช้ PBN 3 พัทโมเดล ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษา ที่มีการบริหารจัดการอย่างมีขั้นตอน บนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาล และแนวคิดวิส โดยมีเครือข่ายภายในและภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้บรรลุเป้าหมายตามบริบทของพื้นที่ ครอบคลุมด้านความปลอดภัย Safety ด้านโอกาส Opportunity ด้านคุณภาพ Quality ด้านประสิทธิภาพ Efficiency สรุปผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ การบริหารจัดการที่ดี มีและใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหาร การจัดการศึกษา ยึดหลักธรรมาภิบาล นำข้อมูลสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ มีนวัตกรรม เทคโนโลยีในการบริหารจัดการศึกษา มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ช่องทางที่หลากหลาย รวมถึงการนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงพัฒนา การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ มีกระบวนการพัฒนาคน พัฒนางาน เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้สมัยใหม่ ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง สร้างจิตสำนึก ทำงานเป็นทีม สู่การใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐาน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เชื่อมโยงตามบทบาทขององค์คณะบุคคล จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น และบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลมากมาย องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 1. ด้านวิชาการมีการสร้างและพัฒนากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และร่วมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาครอบคลุมตามบริบทของโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยรูปแบบ Active Learning กิจกรรมจิตศึกษา ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย การวัดและประเมินผลในชั้นเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ลดอัตราการออกกลางคันลดลง ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขปลอดภัย 2. ด้านบริหารงานงบประมาณ มีการวางแผนการใช้งบประมาณติดตามการใช้จ่าย และบริหารงานด้านการเงินอย่างเป็นระบบ ตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ 3. ด้านบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังที่สอดคล้องกับนโยบาย สภาพปัญหาความต้องการ มีการสรรหาบรรจุแต่งตั้งที่ถูกต้องเป็นธรรมตรวจสอบได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้มีความรู้ความสามารถพัฒนางาน มีนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างได้ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน 4. ด้านบริหารงานทั่วไป มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการปฏิบัติงาน ให้สะดวกแก่การให้บริการ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก สร้างความประทับใจให้ผู้มารับบริการด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรกับทุกคน สอดคล้องกับค่านิยมองค์กร การบริการเป็นหนึ่ง การดำเนินการดังกล่าว มีกระบวนการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมทุกด้าน ภายใต้การบริหารจัดการและการบริการที่ดี ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่ รางวัลกตปน.ต้นแบบระดับดีมาก รุ่นที่ 2 ระดับประเทศประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ผลงานเชิงประจักษ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้มีดังนี้ ผลที่เกิดกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 1. รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นจากกระทรวงวัฒนธรรม 2. รางวัลกตปน.ต้นแบบรุ่นที่ 2 ระดับดีมาก ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 3. รางวัลผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ระดับยอดเยี่ยม ผลที่เกิดกับสถานศึกษา 1. ผลประกันคุณภาพภายในปีการศึกษา 2565 ระดับประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีผลการประเมินทุกมาตรฐานในระดับดีขึ้นไป ทุกแห่งคิดเป็น100% 2. ผลการประเมินคุณภาพภายนอกปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 กลุ่มเป้าหมายมีผลการประเมินระดับดีทุกมาตรฐาน ทุกแห่งคิดเป็น100% 3. โรงเรียนต้นแบบการจัดการเชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำปี พ.ศ. 2566 จำนวน 7 โรงเรียน ร่วมเผยแพร่ผลงานในงานสัมมนาวิชาการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผลที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ระดับรองชนะเลิศเหรียญทองจำนวน 9 รางวัล ระดับรองชนะเลิศเหรียญเงินจำนวน 5 รางวัล รางวัลคุรุสดุดีประจำปี 2565 จำนวน 1 คน รางวัลครูดีเด่นดวงใจจำนวน 1 คน ผลงานที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้แก่ ครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รางวัลเหรียญทอง 1 คน ครูผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รางวัลเหรียญทองแดง 1 คน ผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ระดับประเทศ ผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริตระดับดีเยี่ยม ผู้รับผิดชอบโครงการสำนักงานเขตพื้นที่สุจริตระดับดีเยี่ยม ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ระดับภูมิภาค รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลชมเชยระดับคุณภาพดีเยี่ยม กิจกรรมการใช้และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผู้รับผิดชอบโครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต ระดับคุณภาพดีมาก กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ครู ระดับคุณภาพพอใช้ ผลงานดีเด่นด้าน Coding Coding Achievement Award ครั้งที่ 2 ระดับภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 6 คน ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ศึกษานิเทศก์ดีเด่น ครูผู้สอนดีเด่นจำนวน 4 คน ประเภท Unplug Coding ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ประเภท Plug Coding ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนทุกคนมีความปลอดภัย มีระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม ด้วยกิจกรรมจิตศึกษา อัตราการออกกลางคันของนักเรียนเท่ากับ 0 นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2565 อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 97.56 4. การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 อยู่อันดับที่ 8 รวมทั้งสิ้น 215 เหรียญ 134 เหรียญทอง 53 เหรียญเงิน 28 เหรียญทองแดง 5. ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียนหรือ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ภาพรวมคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 80.73 สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 5.49 สูงขึ้นในทุกด้าน 6. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2565 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 34.25 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละที่เพิ่มขึ้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 31.27 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมาเท่ากับ 1.38 เพิ่มขึ้นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 32.66 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมาเท่ากับ 3.91 เพิ่มขึ้นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 7. คะแนนเฉลี่ยของผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติหรือ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 ภาพรวมระดับคุณภาพดีมาก คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 62.17 สูงกว่าปีที่ผ่านมา เท่ากับ 0.53 สูงกว่าระดับประเทศเท่ากับ 9.67 สูงขึ้นในทุกด้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 มีความตั้งใจและจะพยายามขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษา ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภายในและภายนอก ให้นักเรียนเรียนดีมีความสุขต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการให้คำปรึกษาแนะนำ และคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามข้อตกลงในการปฏิบัติงานในหน้าที่ในระยะเวลา 1 ปี ในวันนี้ ขอบคุณค่ะ